อีกสิ่งหนึ่งที่มาเดนมาร์กใหม่ๆและจนถึงทุกวันนี้นะที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่เราพาลูกชายเรามาด้วย การที่มีลูกชายเนี่ยมาอยู่ต่างประเทศสิ่งที่หนักใจตั้งแต่มาคือเรื่องกลัวว่าจะโดนเรียกไปเกณฑ์ทหารกองเกินเมื่อถึงครบกำหนดอายุนั่นเองเนาะแล้วมันก็หา search ในข้อมูลในเว็บในอะไรมันก็หาข้อมูลยากมากเลย ว่าจะทำยังไงถึงลูกชายเราจะไม่ถูกเรียกไปเกณฑ์ทหารกองเกินหรือไปเป็นทหารที่ประเทศไทยอันนี้กลัวที่สุด ตอนนั้นก็ดีใจมากที่ลูกแขนหักเนาะลูกก็แขนหักลูกก็ดีใจเหมือนกันเพราะว่าเราเคยได้ยินว่าคนที่เป็นพิการทุพพลภาพหรือว่าคนที่มีแผลฉกรรจ์แผลเหวอะหวะอะไรเงี้ยแผลตำหนิอะไรเงี้ยเขาไม่เอาเนาะซึ่งลูกเรามันเป็นแผลยาวมากเลยแล้วมันน่าเกลียดด้วยความไม่สบายใจแล้วเวลามันกระชั้นชิดลูกอายุ 13-14 แล้วมันก็ใกล้จะถึงเวลา เราก็เลยตัดสินใจเอาวะโทรไปหาสถานทูตไทยในเดนมาร์กเลยถามแม่งตรงๆเลยแหละว่า ทำยังไงลูกจะไม่ต้องไปเป็นทหารที่ไทยเขาก็เลยแนะนำมาใจดีมากเลย บอกว่าวิธีเดียวเลยที่ลูกคุณน่ะจะไม่ถูกเรียกไปเกณฑ์ทหารก็คือ คุณจะต้องไม่มีสัญชาติไทยนะเพราะเขาจะเรียกเฉพาะชายไทย ชายที่มีสัญชาติไทยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังถือพาสปอร์ตไทยอยู่คุณก็โดนเพราะคุณเป็นสัญชาติไทย คุณจะต้องสละพาสปอร์ตไทยแล้วก็จะต้องถือสัญชาติเดนมาร์กแทน นะเราก็เลยโล่งอก เราก็เลยมาคุยกับสามีนะให้สามีเนี่ย ทำการ adoptive ลูกเราก็คืออะไรนะรับลูกเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะขอ สัญชาติได้ในเวลาเดียวกันเลยจะง่ายมาก ถ้าลูกเนี่ยอายุยังไม่ถึง 18 นะบอกไว้ก่อนอย่ารอให้ลูกถึง 18 เพราะถ้าลูกคุณถึง 18 แล้วไปขอสัญชาติเนี่ย เขาลำบากนิดหน่อยคือเขาจะต้องไปอ่านสอบ Indfødsretsprøve เนี่ยก็คือข้อสอบที่จะต้องไปสอบเกี่ยวกับประเทศเดนมาร์กนะแต่ถ้าอายุต่ำกว่า 18 แล้วโดน adoptive รับเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยมันจะสามารถขอสัญชาติได้โดยอัตโนมัติเลย อันนี้ง่ายง่ายมากเนาะเราก็เลยเนาะถือสายอยู่กับสถานทูตอยู่แล้ว เราก็เลยถามไปเลยว่าเอ้าขอถือ2สัญชาติได้ไหมมันได้ไหมคะเพราะเรากลัวว่าจะเสียสิทธิ์ที่ไทยอะไรต่างๆเขาบอกว่าเมื่อก่อนได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใหม่กฎมันเปลี่ยน คือตอนนี้คนที่สมัครหลังๆมานี้จะได้ถือได้แค่สัญชาติเดียว เพราะฉะนั้นแล้วแพทริกลูกชายเราตอนนี้อายุ 15 ปีแล้วก็ได้สละสัญชาติไทยไปโดยสิ้นเชิง <laughs> ตอนนี้ถือพาสปอร์ตเดนมาร์กอย่างเดียว เป็นคนเดนมาร์กไปแล้วนะแต่ว่าเท็จจริงอย่างไรก็ไม่แน่ใจใครก็ตามที่มีประสบการณ์มีลูกชายช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่าทำยังไงเราจะพ้นจากการโดนเรียกไปเกณฑ์ทหาร เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะทำตามที่สถานทูตแนะนำมาก็จริง แต่ มันยังไม่ถึงอะเราก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่ามันจะใช่ไหมอย่างเงี้ยเพราะว่าชื่อก็ยังอยู่ในทะเบียนบ้านอยู่เนาะถ้าใครมีประสบการณ์อะไรช่วยเล่าบอกหน่อยก็จะดีใจมากๆจะขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องถือพาสปอร์ตด้วยเพราะว่าพี่สาวเราที่อยู่ที่นี่นะเขาก็เพิ่ง ทำเรื่องขอเปลี่ยนสัญชาติเหมือนกันเป็นสัญชาติเดนมาร์กแล้วเขาบอกว่ามันจะได้2สัญชาติมันจะถือ2สัญชาติได้เพราะลูกสาวเขาก็ถือ2สัญชาติเหมือนกันเอ้าเราก็เลยงงเราไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยแนะนำพัชราหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงกันแน่ไอ้กฎข้อนี้